ทุกคนว่าสวยหรือหล่อ ส่วนตัวบุ๋มไม่ได้เคยมองน้องว่าหล่อนะบุ๋มใช้คำว่าเท่ดีกว่า เท่สวยมีครบอะค่ะ แต่ไม่มีหล่อ ด้วยหน้าน้องหวานด้วยอะเนาะมันก็เลยดูยังไงมันก็ไม่หล่อ แล้วดูยังไงมันก็ไม่ใช่ body ผู้ชายอะทุกคน สำหรับบุ๋มนะคะอันนี้แต่แบบเท่มาก น่ารักมากปากนี้จมูกหน่อย คนอะไรเนี่ยทำจมูกแท่งเดียวสวยเลยค่ะ สวยเลยหน้าครบอะไรครบหมดน่ะ ไม่ให้รักได้ไง ลูกน่ารักออกตลอดเวลาทุกคน แม่ธนดลบอกว่า นางงามออกสาวเขาก็มองเหมือนเราอะว่าปายอะไม่ได้มีความหล่อหรือ ไม่ได้มีความหล่อแมนเลยอะไรอย่างเงี้ย มันจะออกไปแนวแบบ ลูกน่ารักออกมากกว่าออกแนวผู้หญิงอะค่ะดูแล้วการพูดกันอะไรอย่างเงี้ยบางทีเธอหลุดของเธอเอง การที่เก็บทรงอะบุ๋มยังมีความรู้สึกว่าน้องไอ้นี่เก็บทรงเองมากกว่า การหลุดของเธอคือการเธอไม่ได้เก็บทรงคือการแบบเผลอตัวหรือการรีแลกของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เวลาทำหล่อเนี่ยมีความรู้สึกว่าน้องจะเก็บทรงมากกว่า น้องจะแบบ ฮึบอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าไม่รู้จะอธิบายยังไงนั่นแหละ แต่น่ารักดูน่ารักมากลูกน่ารักออกตลอดเวลาทุกคนน่ารักจริงๆ
Fighting ลูก น้องเข้าไปพักผ่อนแล้วนะคะ ขอปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ปิดไง ว่าแม่เลยด้วย เนี่ยจะฟ้อง เออ จะฟ้อง แม่มากกว่าเมียเหรอ จบละ แต่ก็พี่เก็บผมสวย ไปเลย ไปไม่ได้ไลฟ์ เพจ ไปสื่อไปไลฟ์สด ฮะ จะได้หัวพี่เพชร
เดี๋ยวคลอดแล้ว
เตรียมตัวแจ้งเกิดเลยนะป่าย
เธออย่าลืมไปเซ็นรับรองบุตรด้วยนะ
จดทะเบียนซ้อนไม่ได้นะ เกรงใจทะเบียนสมรสด้วยจ้า
ตัวเรายังไม่หายเขินเลยอ่ะ
ได้แล้วฉากนั้นได้แล้ว
เออ
เอาใครล่ะเอานี่ เอาพี่ไปอ่านสิ
พี่พึ่งไปไหน
พอจะเป็นไปได้ไหมคะ สักฉากพี่จะไปนั่งอยู่ตรงนี้เลยพี่อยากดูมาก ตรงนี้เลย มีสักหนึ่งซีนไหม น้ำกับปายมีไหมซีนไหนที่พอที่จะแบบจำบทได้แล้วอยากจะแสดงให้แฟนๆเขาเห็นบ้าง
ฉากเก็บผัก
อะไรนะคะ เก็บผักเหรอ
เก็บผักแล้วแอบมองเขาใช่ไหมคะ
เอาซีนไหนหรือว่าแฟนๆอยาก
ไม่ซีนห้องนอนไม่เอาเหรอ ไม่เอา ทำไมต้องเอาแต่ซีนเก็บผัก
เขาก็บอกแล้วเขาจะเอาเก็บผักเธอจะมาห้องนอนอะไร
อ๋อ
ฉากปิดม่านหรือเปล่า
ปิดม่าน
ปิดม่านเลย
เอาไงให้เลือกให้นักแสดงเลือก อิสระให้นักแสดง
ลองให้พี่ๆแฟนคลับเลือกก็ได้นะคะ
เก็บผัก
ด้านนี้เก็บผักเหมือนกันไหมคะ มีแตกต่างค่ะไป
นะคะทุกคน ตอนนี้เราได้เปลี่ยนที่นี่เป็นแปลงผักแล้วเรียบร้อยค่ะ
เอาเก็บผักต้นไม้ไหม ในเรื่องมีอยู่100ซีนแต่จะเอาซีนเก็บ
ทุกคนที่นี่อาจจะอยากแบบว่ารักสุขภาพขึ้นมาใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ไปตรงไหนเป็น action
น้องมานี่พี่จะพาน้องมาดูอะไรคะ
ในซีน
ไหนล่ะ
หาอะไรอะ
อะไรอะ เจออะไร อะไรอะ นี่ไง คิมพูดอะไร นี่ไง ป้ายชื่อน้อง เนี่ย น้องปลูก ต้นไม้กอนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว ดอกไม้ก็ได้ ปีที่แล้ว
2 เดือนที่แล้ว
ปีที่แล้ว
2 เดือนที่แล้ว มัน2 เดือน
ครับ2 เดือนที่แล้ว
ไป อันนี้มีบทไหมครับ
มีครับ นี่ไง ที่น้องปลูกไว้ เนี่ยกอนี้แข็งแรง มากสงสัยมันรอเจ้าของมัน มาดูอยู่เนี่ย มา ถ่ายรูปไหมเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปให้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ปาย
อืม น่ารักจัง
เออ
เอียงทางนู้นหน่อยเลี้ยงหรอก ไม่ได้หมายถึงหนูนะหมายถึงคนข้างหลัง
เดี๋ยว
อ่ะหนึ่งสองสาม คู่กันดีกว่า
เมมเต็มแล้วค่ะ
หัวนักแสดง หัวนักแสดงด้วย
ออกไม่ได้ไง
รวยแล้วไง
ไม่ก็ชอบถูกหวยก็จะได้เอาเงินมาเลี้ยงพี่
โอ้
หัวไปฟันทุ่ง หวยกินแน่นอน 80% ในค่ำคืนนี้ซื้อ29ไม่ซื้อครับ39 05 25 ออกไม่ได้ไง
รวยแล้วไง
ไม่ก็ชอบถูกหวยก็จะได้เอาเงินมาเลี้ยงพี่
โอ้ เดี๋ยวก็ปวดหัวปวดหัว
ถูกหวยเลย
สาธุ เด็กเดินตั๋ว
เย่เย่โกโก้
โอ้ ใส่ชุดเหมือนเลยนะ ใส่ชุดเหมือนพนักงานเดินตั๋วไง ใช่เด็กเก็บตั๋วไงเด็กฉีกตั๋ว ทำอะไรก็เหมือนไปหมด
ที่เดินเดินนี่คือง่วงใช่ไหม
ไปเดินแก้ง่วงเหรอ
ตอนนี้เราปวดคอแล้ว
ปวดคอแม่มากเลย
เอาไปแล้ว
วิ่งเหมือนเด็กเลย